เอาวันนี้บริษัทเคคลิปตันนำเสนอเป็นปั๊มหูหิ้วนะครับ ขนาดเล็กนะครับ เราเข้ามาดูกันนะครับว่า 1 ชิ้นจะมีอะไรบ้างใกล้ๆ อันนี้ของที่แถมมากับชุดนี้นะครับ ก็จะมีที่ชาร์จขนาด 1.7 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ กรอง สายยางยาวประมาณ2.50 เมตรตัวนี้นะครับ สายดูดนะครับ2.50 เมตรส่วนสายฉีดต้องซื้อเอาเองนะครับ เป็น option เสริมซื้อต่างหาก ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ จะมี 2 ปั๊ม เป็นปั๊มคู่ ปั๊มจะขนาด flow อยู่ที่0 8.0 LPM นะครับ ก็ 110 PSI 6.9 บาร์นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มคู่มีสวิตช์2ตัว เปิดตัวแดง ปั๊มทำงาน เปิดที่ 2 มันจะแรงขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปดูการทำงานจริง ตอนนี้เราก็เริ่มเอาสายพ่นยามาฉีดครับ อันนี้เราเป็นสายแรงดันสูงนะครับ เป็นสายพิเศษ มันไม่เกี่ยวนะครับ เป็นด้ามพ่นยาพิเศษ แล้วก็สายพ่นยาตัวนี้ เราไม่ได้ อันนี้ซื้อต่างหากนะครับสองชิ้นนี้ซื้อแยกนะครับ เราจะให้ดูการทำงานของตัวนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ ผมจะลองเปิดสวิตช์เดียว นี่สายที่เราจุ่มลงไปในน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ตัวเดียว มีปรับฝอย สวิตช์ตัวเดียว นี่ครับ เปิดสวิตช์สองตัว เห็นไหมครับ แล้วก็ปรับฝอยแล้วก็พุ่งมานู่นนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณ10กว่าเมตรครับ อยู่ที่หัวฉีดด้วยนะครับ อยู่ที่ด้ามพ่นยาเข้ามาดูหัวฉีดใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผมปรับเป็นเส้นนี่ผมบี้สุดเลยนะครับ นู่นนะครับ ก็สนใจติดต่อนะครับ 0811447999 นะครับ บริษัท KSN นะครับ สมเจตครับผมติดต่อสอบถามได้ นี่ปิดตัวเดียว แล้วก็เปิดได้เหมือนกันครับ ก็ฉีดได้ครับตัวนี้ เอาไปล้างแอร์ก็ได้นะครับ ล้างแอร์บ้านนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเขาก็ฉีดได้ครับด้วยความแรงขนาดนี้นะครับ นะครับนี่ครับ ฉีดได้นะครับดูรถคันนี้นะครับ เปิด2ตัว เห็นไหมครับ คือเราไม่ได้มาล้างรถนะครับเอาไว้ฉีดยาแล้วก็ พ่นยาฆ่าแมลงนะครับ แต่เราทำให้ดูเฉยๆอันนี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ